แสดงความเคารพผู้วายชน
เครือข่ายทหารผ่านศึกเมืองเพรียวสระบุรีจัดกองเชิดชูเกียรติสดุดีวีรกรรมทหารผ่านศึกผู้วายชนในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพพันเอกอภิชารุจิราธร
ตรงหน้า พยาน
เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 พันโทถวิล ภู่พงษาหัวหน้าเครือข่ายทหารผ่านศึกเมืองเพียวจังหวัดสระบุรีพร้อมหัวหน้าเครือข่ายและสมาชิกทหารผ่านศึกตำบลต่างๆในอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีจัดกองเชิดชูเกียรติสดุดีวีรกรรมเพื่อเป็นเกียรติแด่ทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตมีร้อยโทสิทธิสันโรจน์บุญถึงเป็นผู้ควบคุมแถว พร้อมพลพิชัยนุ้ยเพียรกล่าวสดุดีวีรกรรมทหารผ่านศึกในพิธีพระราชทานเพลิงศพพันเอกอภิชารุจิราธร อารามปั้นทองคำ อดีตทหารผ่านศึกผู้วายชนโดยมีพันตำรวจเอกเพลิน กลิ่นพยอม รองผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง3เดินทางเป็นประธานในพิธีมีคณะนายทหารตำรวจพร้อมญาติพี่น้องและเพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนนายสิบทหารมาหลักสูตรพวตรุ่นหนึ่งร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก พันตำรวจตรีหญิงปฏิตารุจิราธรบุตรสาวกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พันเอกอภิชารุจิราธรเกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2495 บ้านเลขที่ 2 ตำบลทุ่งพญาไทกรุงเทพเป็นบุตรของนายอรุณปั้นทองคำนางทิพย์ปั้นทองคำสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมจากโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยกรุงเทพมหานครจากนั้นได้ศึกษาต่อนักเรียนนายสิบเหล่าทหารม้าพวตรุ่นหนึ่งหลักสูตรเพิ่มกำลังพลเวียดนามใต้รุ่นที่ 1 ที่ศูนย์การทหารม้าและเข้ารับราชการอยู่ที่กองพันทหารม้าที่ 3 กรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ จากนักรบบนดอยสูง สู่นักรบภาคตะวันออกเสือสองสนาม การปฏิบัติราชการสนามได้ร่วมปฏิบัติราชการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในพื้นที่จังหวัดน่านจนได้รับรางวัลการปฏิบัติราชการสนามดีเด่น จนได้เลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรรุ่นที่ 1 และยังได้ปฏิบัติราชการสนามชายแดนตามแผนป้องกันประเทศพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีจนได้รับพระราชทานเหรียญพิทักษ์เสรีชนและเหรียญราชการชายแดนและได้รับบัตรทหารผ่านศึกนอกประจำการชั้นที่ 3 โดยตำแหน่งงานสุดท้ายเป็นรองหัวหน้ากองเครื่องช่วยฝึกศูนย์การทหารม้า และได้รับยศพระราชทานยศพันเอก เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2554 นอกจากประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ราชการแล้วด้านสังคมจิตสาธารณพันเอกอภิชาท่านได้บริจาคโลหิตแก่สภากาชาดไทยเป็นจำนวนถึง 156 ครั้งด้านครอบครัวได้สมรสกับนางรัชตารุจิราธรมีบุตรด้วยกัน2 คนคนแรกคือพันตำรวจตรีหญิงปฏิตารุจิราธรตำแหน่งสารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีบกตม.3 ดูแลจุดผ่านแดนถาวรบ้านผู้น้ำร้อนบุตรคนที่2นายกิริติกรรุจิราธรประกอบธุรกิจส่วนตัว
แสดงความเคารพผู้วายชน ตรงหน้าพยาน มือลง
เรียนเชิญทุกท่านนั่ง
มัน
ขอเชิญคณะเจ้าภาพได้ตั้งแถวรับกล่องเพลิงพระราชทานและครบแต่อย่างใด และในการขึ้นวางดอกไม้จันทน์นั้นห้ามนำช่อดอกไม้จันทน์นะครับเคาะที่หีบรวม
ส่วนตัว พันเอกอภิชาได้ล้มป่วยลงด้วยโรคพาร์กินสันและได้รับการรักษาพยาบาล ที่สถาบันประสาทวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดีก็ถึงแก่กรรม ด้วยอาการอันสงบเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2561 เวลา 19:05 น.รวมสิริอายุได้ 73 ปี 6 เดือน เหล่านักรบพร้อมจดจำและรำลึกถึงคุณความดีวีรกรรมของท่านตลอดไป ร้อยตรีสุประวีบุญทิคำบรรณาธิการข่าว รายงาน
หมายเลขที่กระทรวงกลาโหม ณ เมรุวัดดาวเรือง อำเภอเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี วันจันทร์ที่สถิพงศ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง ได้ดับต่อไป ที่คุณขอเชิญครับ
เพลิงศพพันเอกอภิชา รุจีราธร ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์ ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพะสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะเจ้าครอบครัวรุจีราธร
ชนมาเรียนให้ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่กรุณาทราบพอสังเขปดังนี้ ชาติภูมิพันเอกอภิชารุจิราธร ชื่อเดิมอารามนามสกุลปั้นทองคำเป็นบุตรของนายอรุณปั้นทองคำ เกิดเมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2495 ที่ 2 ตำบลทุ่งพญาไท อำเภอดุสิตกรุงเทพมหานครพระบิดามารดารวม2คนคือราธรได้ล้มป่วยลงด้วยโรคพาร์กินสันและได้เข้ารับการรักษาที่สถาบันประสาทวิทยา รวม3 ปีกับ 6 เดือน ลำดับต่อตารุจิราธรผู้เป็นธิดาจะได้อ่านคำไว้อาลัยขอเชิญครับ
สุจริต เคารพผู้บังคับบัญชา ทำอะไรอย่าใจร้อน อภัยทานสำคัญนะลูก พวกเราจะจดจำคำที่พ่อสอนให้มั่น พ่อจ๋า หากดวงจิตของพ่อรับรู้ พ่อไม่ต้องห่วงแม่นะคะ พวกเราจะดูแลแม่ต่อจากพ่อให้ดีที่สุดชีวิต คำว่ารัก มีพยัญชนะและสระเพียงแค่3ตัวเท่านั้น แต่มีพลังอันยิ่งใหญ่ จนสามารถรวมแผ่นฟ้าและผืนน้ำเข้าไว้ด้วยกันได้ แม่ หนู น้องและหลานๆพวกเรารักพ่อค่ะขอบพระคุณค่ะ
สงฆ์เขตพิจารณาผ้าไตรบางสุกุลขอกราบ
ท่านประธานเคารพผู้วายชน เป็นท่านหยิบผ้าไตร ขยับออกด้านขวา
อย่างกันขอเรียนเชิญครับ
ขยับเข้าไปใกล้ๆ จับของจุดที่ ตอนที่ลงแบบหมายได้ ท่านประธานหันไปเคารพทิศใต้หนึ่งครั้งครับ เคารพผู้วายชนหนึ่งครั้ง
ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ กับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้เกียรติได้เกียรติขึ้นวางดอกไม้จันทร์โดยขึ้นด้านข้างทั้งสองข้างและลงทางด้านหน้าขอเรียนเชิญครับในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์นั้นห้ามนำช่อดอกไม้จันทร์ไปเคาะที่หีบหลวงนะครับ ก็
ใจด้วยนะจ๊ะจ๊ะ สบายดีเหรอเมาไหม ไม่เป็นไรเมาไหม